ท่านอาจารย์มั่นท่านว่า ใจ มีภาษาเดียว เหมือนกันหมด ไม่ว่าเป็น ชาติใดภาษาใด เพียงความรู้คือใจนี้ ฉะนั้น ท่านเรียกว่าเป็นภาษาเดียว ความนึกออกมานี่เข้าใจ แต่เวลาใช้ออกมาทางคำพูดต้องแยกเป็นภาษานั้นภาษานี้ไม่ค่อยเข้าใจกัน ความรู้สึกภายในจิตใจมันเหมือนกัน ธรรม กับใจจึงเข้ากันได้สนิท เพราะธรรมก็ไม่ได้เป็นภาษาของอะไร ธรรมก็คือภาษาของใจ ธรรมอยู่กับใจ ความสุข ความทุกข์อยู่กับใจ การทำให้สุขหรือให้ทุกข์เกิดขึ้น ก็ใจเป็นผู้คิดขึ้นมา ผลที่ปรากฏขึ้น เป็นสุขเป็นทุกข์ใจเป็นผู้รับรู้ เป็นผู้รับภาระ ในผลของตนที่คิดขึ้นมา ใจกับธรรมจึงเข้ากันได้สนิท ไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดก็ตามเรื่องธรรมกับ นั้นเข้ากันได้โดยกันทั้งนั้น เพราะใจ กับธรรมเป็นของคู่ควรกันอยู่แล้ว ใจนี้คือแก่น หรือแก่นของ สกลกายเรา เป็นแก่นอันหนึ่งซึ่งเป็นของแข็งหรือเป็นของเป็นสาระ สำคัญที่มีอยู่ในร่างกายของเรานี้ได้แก่ใจนี้เป็นหลักใหญ่ อาการที่เกิดขึ้นจากใจ เช่นความคิดความปรุงก็เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับก็หมายถึงความกระเพื่อมของใจ กระเพื่อมขึ้นมาก็ปรุง ความหมายเกี่ยวกับ การคาดการอะไรท่านหมายถึงสัญญา ยาวไปก็เป็นสัญญาสั้นก็เป็นสังขารคือปรุงแป๊บ นั่นเป็นสังขารสัญญาคือความหมาย มีความหมายความจำ วิญญาณหมายถึงการรับรู้ในขณะที่สิ่งภายนอกเข้ามาสัมผัส เช่นตากับหู สัมผัสกันเกิดความรู้ขึ้นมาเป็นต้น เหล่านี้มีการเกิดการดับอยู่ประจำตัวของเขาเองท่านจึงเรียกว่าขันธ์ แต่ ละหมวดแต่ละกอง รวมแล้วเรียกว่าขันธ์ แปลว่ากองหรือแปลว่าหมวด มีการเกิดการดับ อยู่อย่างนั้นเป็นประจำแม้พระขีณาสพท่านก็มีอาการเหล่านี้เช่นเดียวกันกับ สามัญชนทั่วๆไป เป็นแต่เพียงว่าขันธ์ของท่านเป็นขันธ์ล้วนๆไม่มีกิเลสเป็นเครื่องบังคับบัญชาหรือใช้ให้ทำนั้นปรุงนี้คิดนั้น เป็น ขันธ์ที่คิดโดยธรรมชาติของมันเอง เรียกว่าเป็นอิสระของขันธ์โดยไม่มีอะไรมาบังคับให้คิดนั้นให้ ปรุงอย่างนี้เหมือนอย่างจิตสามัญชนทั่วๆไป หรือเหมือนอย่างขันธ์สามัญชนทั่วๆไป ถ้าเราจะเทียบแล้วก็ขันธ์ของสามัญชนทั่วๆไปก็เหมือนนักโทษ ที่ถูก บังคับบัญชา อยู่ตลอดเวลา ความคิดความปรุงความสำคัญมั่นหมายต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่มีผู้บังคับบัญชาออกมา ให้คิดอย่างนั้นให้ปรุงอย่างนี้ให้สำคัญมั่นหมายนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องของกิเลสเป็นนายหัวหน้า บังคับบัญชา ขันธ์เหล่านี้ให้แสดงตัวขึ้นมา ส่วนพระขีณาสพคือพระอรหันต์ท่านไม่มี ปรุงก็ปรุงธรรมดา พอปรุงแล้วก็ดับไปธรรมดาไม่มีเชื้อต่อ ไม่ยืดเยื้อไม่กดถ่วงจิตใจ เพราะไม่มีอะไรบังคับ เหมือนดังขันธ์ที่มีกิเลสปกครอง หรือมีกิเลสเป็นหัวหน้า นี่ผิดกันที่ตรงนี้แต่ความปรุงนั้นน่ะเหมือนเหมือนกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงความแปรสภาพของแต่ละขันธ์ละขันธ์มีประจำตนด้วยกันนับแต่รูปประขันธ์ คือกายของเราเวทนาขันธ์ได้แก่ความสุขความทุกข์ความเฉยเฉย นี่ก็เกิดดับเกิดดับ สัญญาสังขารวิญญาณมีเกิดมีดับประจำตน อยู่ตลอดไปส่วนความรู้จริงๆที่เป็นรากฐานแห่งความรู้ที่เกิดดับเกิดดับนี้นั้น ไม่ดับ เราจะพูดว่าจิตนี้ดับไม่ได้ เราจะพูดว่าจิตนี้เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นจิตที่บริสุทธิ์แล้วจึงหมดปัญหาในเรื่องเกิดเรื่องตาย ที่เกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ไปถือกำเนิดเกิดที่นั่นที่นี่แสดงตัวอันเป็นอันหยาบออกมาเช่นเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นต้นอย่างนั้นจึงไม่มีสำหรับจิต ดวงที่บริสุทธิ์แล้ว แต่ถ้าไม่บริสุทธิ์ก็ผู้นี้แหละไปแสดงเช่นนั้นไม่ใช่อะไร คือจิตดวงที่ไม่ตายนี่แหละ อันนี้ไม่ตาย โอ้เสียง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอน โลกเฉพาะอย่างยิ่งคือโลกมนุษย์เรา ผู้ที่รู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญคุณโทษต่างๆและรู้วิธีการ ที่จะแก้ไขดัดแปลงหรือส่งเสริมได้ เข้าใจในภาษาของธรรมที่ท่านแสดง ท่านจึงได้ประกาศสอน โลกมนุษย์เป็นสำคัญกว่าโลกอื่นๆ เพื่อจะได้ พยายามดัดแปลงหรือแก้ไขสิ่งที่เห็นว่าไม่เกิดประโยชน์ และเป็นโทษอีกด้วย ออกจากจิตใจกายวาจา และสอนให้พยายามบำรุงส่งเสริม ความดี ที่พอมีอยู่บ้างแล้วหรือมีอยู่แล้ว และที่ยังไม่มี ให้มีให้เกิดขึ้นสิ่งที่มีแล้วบำรุงรักษาให้เจริญเพื่อเป็น เครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นมีความสงบสุข มีหลักมีเกณฑ์ด้วย คุณธรรม คือความดีอันนี้ หากได้เคลื่อนย้ายจากธาตุจากขันธ์อันเป็นปัจจุบันนี้ไปสู่สถานที่ใดภพใดชาติใดก็ตาม จิตที่มีความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่เสมอย่อมเป็นจิตที่ดี ไปก็ไปดี แม้จะเกิดก็เกิดดีอยู่ก็อยู่ดีมีความสุข เรื่อยๆไป อย่างนั้น จนกว่าว่าจิตนี้ จะมีกำลังสามารถคืออำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารที่สร้างมาโดยลำดับลำดา นับตั้งแต่อดีตมาโดยลำดับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ต่อเนื่องกันไปเป็นลำดับเช่นเมื่อวานนี้เป็นอดีต สำหรับวันนี้วันนี้เป็นอดีตสำหรับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่เราได้สร้างความดีมาด้วยกันทั้งนั้นและหนุนกันไปเป็นลำดับลำดับ จนกระทั่งจิตมีกำลัง กล้าสามารถเพราะอำนาจแห่งความดีนี้เป็นเครื่องสนับสนุนแล้วผ่านพ้นไปได้ คำว่าสมมุติใดๆคือการเกิดการตายดังที่เป็นมา และจะไปเกิดในภพที่ละเอียดขนาดไหนก็ตามซึ่งเป็นเรื่องของสมมุติแฝงอยู่นั้น จึงไม่มี ผ่านไปหมดโดยประการทั้งปวง นี่ได้แก่จิตพระอรหันต์ท่าน จิตพระพุทธเจ้า พูดถึงเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่อง พระวังคีสะ พระวังคีสะท่านเก่งมากตั้งแต่ท่านเป็นฆราวาส ใครตายก็ตาม เป็นอะไรจะว่าเป็นหมอดูหรือเป็นอะไร ก็พูดไม่ถนัด คงเก่งทางไสยศาสตร์นั่นแหละ พอภาษาปัจจุบันนี้ ใครตายนี่ เขาเอามาให้เคาะ กะโหลกศีรษะป๊อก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  กำหนดดู ทราบมานี่ไปเกิดที่นั่นอันนั้นไปเกิดที่นั่นเช่นไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็บอก ไปเกิดในนรกก็บอกไปสวรรค์ก็บอก ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็นผีอะไรบอกหมดไม่มีอัดมีอั้นบอกได้ทั้งนั้นขอให้ได้เคาะกะโหลกศีรษะของคนผู้ตายนั้นก็แล้วกัน อันนี้ก็ พอไปถึงพระพุทธเจ้า ท่านก็เอา ศีรษะพระอรหันต์มาให้เคาะ เอาลองเคาะที่นี่ไปเกิดที่ไหนเคาะแล้วก็ฟัง เงียบ เคาะแล้วฟังเงียบคิดแล้วเงียบกำหนดอะไรเงียบ ไม่ปรากฏ ว่า เจ้าของของกะโหลกศีรษะนี้ไปเกิดที่ไหน จนกรอบ พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ทราบที่เกิด อันนี้ว่างั้น ทีแรก พระวังคีสานี่ว่าตัวเก่งเฉลียวฉลาด จะไปแข่งกับพระพุทธเจ้านั่นแหละพูดง่ายๆแต่เวลาไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์เอา กะโหลก ศีรษะพระอรหันต์มาให้เคาะอันสิมาติดตรงนี้ ทีนี้ก็อยากจะเรียนต่อ ถ้าเรียนนี้แล้วก็จะวิเศษวิโสมากถ้ารู้นี้แล้วให้เรียนสำนักพระพุทธเจ้านั่นแหละที่นี่ ก็สอนวิธีให้สอนวิชาให้ เคาะกะโหลกนี้ได้ให้เข้าใจสอนวิชาธรรมนี่ปฏิบัติไปปฏิบัติไปเลยพระวังคีสาเลยสำเร็จอรหันต์ขึ้นมา เลยไม่สนใจจะไปเคาะ ศีรษะใครนอกจากเคาะศีรษะเจ้าของรู้อย่างชัดเจนแล้วหมดปัญหาไปเลยนี่เรียกว่าเคาะศีรษะ ที่ถูกต้อง นี่เรายกถึงเรื่องจิตที่ไม่เกิดขึ้นมา กะโหลกศีรษะของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วมาเคาะก็ไม่รู้เรื่องจะเกิดที่ไหนทั้งที่พระวังคีสะแต่ก่อนเก่งมาก นี่เป็นอย่างนี้ จิตที่บริสุทธิ์แล้วหาที่เกิดไม่ได้ เช่นพระ โคติกะก็เหมือนกัน อันนี้ก็น่าเป็นคติอยู่ไม่น้อย ท่านไปบำเพ็ญสมณธรรมเจริญ แล้วขึ้นไปโดยลำดับลำดับแล้วเสื่อมลงเจริญแล้วเสื่อมลง ฟังว่าหกหน หนที่เจ็ดนี้ มีดโกนมาเชือดคอตัวเองเลยเสียอกเสียใจ แต่ท่านก็เป็นพระอรหันต์ในวาระสุดท้ายอันนี้เราย่อเลย อันนี้พวกพญามารก็ มาตามค้นหาวิญญาณของท่าน ถ้าพูดภาษาของเราก็เรียกว่าตลบเมฆเลยการขุดการค้น ไม่เจอ พระพุทธเจ้าท่านรับสั่งมาว่าการที่จะค้นหาวิญญาณของพระโคธิกะที่เป็นบุตรของเราซึ่งเป็นผู้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วโดยประการทั้งปวงนั้น จะ ขุดจะค้นจะพิจารณาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ คือว่ามันหมดวิสัยของสมมุติแล้วจะเจอยังไงมันเลยวิสัยของมนุษย์ที่จะค้นให้เจอ นี่ท่านเรียกว่า เป็นสิ่งที่สุดวิสัยสำหรับคนมีกิเลสที่จะไปทราบจิตของพระอรหันต์ท่านได้ ในวงสมมุติทั้งหมด ไม่มีผู้ใดจะสามารถตามวิถีจิตของพระอรหันต์ท่านได้ เพราะท่านนอกสมมุติไปแล้ว เนี่ยจะเป็นจิตเหมือนกันก็ตาม เราพิจารณาดู จิตของเราที่กำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่เวลานี้ก็ตาม เมื่อได้ถูกชำระเข้าไปโดยสม่ำเสมอไม่หยุดไม่ถอยไม่ละ ความเพียรแล้วจะค่อยละเอียดไปละเอียดไป ละเอียดถึงที่สุด ความละเอียดก็หมดไปเพราะความละเอียดนั้นก็เป็นสมมุติ เหลือแต่ธรรมชาติทองทั้งแท่ง หรือธรรมทั้งดวง ที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ แล้วก็หมดปัญหาอีกเช่นเดียวกัน ก็เป็นกลายเป็นจิตประเสริฐเช่นเดียวกับจิตของท่านผู้พ้นไปแล้วนั้น เพราะจิตนี้มันเหมือนเหมือนกันหมดไม่นิยมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอันนี้เป็น เพศหรือเป็นส่วนสมมติอันหนึ่งต่างหาก ส่วนจิตนั้นไม่ได้นิยมว่าเป็นหญิงเป็นชาย ความสามารถในอาจธรรมจึงมีได้ทั้งหญิงทั้งชายและคำ ที่จะสามารถให้บรรลุธรรมขั้นต่างๆได้จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นไปได้ก็เป็นไปได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไม่มีกฎเกณฑ์จะบังคับกันได้ ขอแต่ความสามารถอำนาจวาสนาของตน พอแล้วเป็น อันว่าผ่านไปได้ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงควร พยายาม อบรมจิตใจของเรา อย่างน้อยก็ให้มีความสงบเย็น จะด้วยธรรมบทใดก็ตาม ซึ่งเป็นธรรมที่จะกล่อมให้จิตมีความสงบ และปรากฏเป็นความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาภายในจิตใจพึงนำธรรมบทนั้นมาเป็นเครื่องกำกับ